จากข่าวสารที่เราอาจเคยได้ยินกันว่า อาการของผู้ป่วยโควิด-19 มีหลายระดับแตกต่างกันออกไป บางคนอาจใช้เวลารักษาไม่นานนัก แต่บางคนกลับรุนแรงขึ้นถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้อาการของโรครุนแรงไม่เท่ากันนั้น มีหลายสาเหตุ ทั้งความแข็งแรงของร่างกาย อายุ หรือโรคประจำตัว วันนี้เราจึงมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเสี่ยง ระดับอาการ และการรักษาให้ชัดเจนมากขึ้นครับ ซึ่งหากผู้ป่วยบางท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว อาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ และความอันตรายของผู้ป่วยที่ติดเชื้อนั้นก็จะมีมากขึ้น
ก็คืออาการของ โรคโควิด-19 เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมักจะไม่มีอาการ แล้วก็ถ้าคนที่มีอาการเนี่ยก็จะมีตั้งแต่อาการน้อยไปจนถึงอาการมากนะครับ แล้วก็อาการรุนแรง แล้วก็อาการที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจ เชื้อเข้ามาทางเดินหายใจเป็นหลัก ก็จะมีอาการของทางเดินหายใจส่วนต้นนะครับ เช่นมีน้ำมูก มีไอ มีจามนะครับจนถึงทางเดินหายใจส่วนล่างและส่วนปลายเนี่ยนะครับก็คือเป็นปอดอักเสบครับ ซึ่งถ้าเป็นปอดอักเสบเนี่ยก็จะมีระดับของปอดอักเสบอีกนะครับว่าเป็นปอดอักเสบแบบไม่รุนแรงหรือว่ารุนแรงนะครับ ถ้ารุนแรงก็จะมีผลต่อการแลกเปลี่ยนแก๊สในร่างกายทำให้มีความต้องการของการใช้ออกซิเจนของร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้น อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับนี่จะเป็นโรคที่มีความรุนแรงมากที่สุดคือปอดอักเสบรุนแรงนะครับ แต่ก็ตามนะครับโรคนี้ก็ยังมีอาการแสดงของระบบอื่นๆได้ด้วยนะครับ เช่นระบบทางเดินอาหารมีท้องเสียนะครับ ซึ่งอาการอาจจะไม่ค่อยตรงไปตรงมา คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยนึกถึงท้องเสียเวลาติดเชื้อโควิด-19 นะครับ เป็นเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการจับกับเซลล์ ในลำไส้เล็กนะครับทำให้มีท้องเสียได้ในบางรายครับ ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงนะครับก็ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ปอดเป็นหลักนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เสียไปนะครับในระยะยาวเนี่ยในผู้ป่วยบางรายเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ปอดถูกทำลาย แล้วก็หลังจากหายแล้วเนี่ยก็จะมีการสูญเสียสมรรถภาพของปอดอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นผลระยะยาวนะครับนอกจากปอดแล้วก็ยังมีผลต่ออวัยวะอื่นได้ด้วย เช่นหัวใจแล้วก็ที่ไตนะครับ ความเสี่ยงของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 เนี่ยขึ้นอยู่กับ ลักษณะของผู้ป่วย ว่ามีความเสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงไหมนะครับ เช่นถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวเนี่ยมักจะเป็นความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของการเกิดโรคที่รุนแรง เช่นผู้ชายสูงอายุนะครับ ผู้ที่มีเบาหวานนะครับ มีโรคบางอย่างที่ใช้ยากดภูมิที่ทำให้ภูมิของร่างกายลดลงนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ติดเชื้อโควิด-19 แล้วเกิด ความรุนแรงมากขึ้นครับ โดยส่วนใหญ่ถ้ามีอาการน้อยนะครับการรักษาก็จะเป็นรักษาประคับประคองตามอาการเช่นถ้ามีไข้ก็กินยาลดไข้ทานน้ำแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีอาการเพิ่มขึ้นเนี่ยการรักษาที่สำคัญก็คือการให้ยาต้านไวรัสนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรักษาที่เพิ่มขึ้นมาในกรณีที่มีความเสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงหรือว่ามีอาการรุนแรงไปแล้วครับ ในผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะมีโรคโควิด -19 ที่รุนแรงนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือป้องกันไม่ให้ติดโรคนะครับทำยังไงบ้างก็คือสวมหน้ากากอนามัยทำความสะอาดมือให้สะอาดนะครับแล้วก็การรักษาระยะห่างกับคนอื่นเนี่ยนี่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าสงสัยว่าตัวเองมีความเสี่ยงก็ควรจะมารับการตรวจคัดกรองอย่างทันทีนะครับเพื่อจะได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสตั้งแต่เนิ่นๆครับ ในกรณีที่สงสัยว่าตัวเองเป็นโรคโควิด -19 หรือเปล่านะครับสามารถเข้ามารับการตรวจคัดกรองได้ที่อาคารจงกลนีชั้น 1นะครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ
เราก็ได้ทราบถึงปัจจัยต่างๆที่จะทำให้อาการของโควิด -19 รุนแรงขึ้นรวมถึงการรักษากันไปแล้วนะครับ ดังนั้นหากใครที่เข้าข่ายมีความเสี่ยงดังกล่าวก็ควรต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย